เริ่มต้นเล่นเราควรที่ต้องเปิดหาขุนพลตัวไหนดี ต้องสุ่มวิญญาณขุนพลไหม หรือว่าต้องหาอาวุธหรือเปล่า เพื่อที่เราจะได้เล่นได้ง่ายมากขึ้น สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม TSX by Astronize และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ก็ใน part นี้จะมาแนะนำแนวทางในการจับสุขสันต์เปิดสุ่มกาชาในช่วงเริ่มต้นนะครับ กาชาของเกมนี้เขาก็จะมีกาชาเป็นวิญญาณขุนพล ที่เวลานั้นเราสามารถใช้งานเอาไปสวมใส่ให้เหล่าขุนพลได้ เขาก็จะเพิ่มความเก่งให้มากยิ่งขึ้น ในส่วนของวิญญาณขุนพลเนี่ยต่อให้เป็นตัวเดียวกัน แต่บางตัวก็จะมีธาตุที่แตกต่างกันไป ซึ่งสูงสุดในการเปิดสุ่มมีโอกาสที่เราจะได้รับสีม่วง สีม่วงเนี่ยจะมีอยู่ สาม ตัวด้วยกัน มีวิญญาณเล่าปี มีวิญญาณเตียวหุย และวิญญาณของกวนอู แต่อย่างที่เกริ่นนะครับ ต่อให้แม้เราได้วิญญาณตัวเดียวกัน แต่ธาตุอาจจะแตกต่างกันไป แล้วก็ skill อาจจะแตกต่างกันไป บางตัวอาจจะมี skill EX ขึ้นอยู่กับดวงของเราหลักๆ เลยนะครับ นอกจากวิญญาณแล้วต่อมาก็จะเป็นในส่วนของขุนพล ขุนพลเนี่ยก็จะมีแยกเป็นระดับด้วยเช่นกันนะครับ และก็จะมีเพิ่ม rate up สำหรับขุนพลที่เล่นได้ง่าย อย่างตั้งไป ตัวนี้จะเป็นตัวแจก แค่เรา login วันแรกก็จะได้อยู่แล้ว แล้วก็จะมีหวังอี้ อันนี้ก็จะเป็นขุนพลแสงหนึ่งตัวละครที่โหดมาก เราจะได้รับจากการเติม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนถ้าเป็นซูมาอี้เนี่ยจะเป็นขุนพลอีกระดับหนึ่งอาจิวยี่นะครับ โจโฉ มีม้าเฉียว ริปโป้ เตียวหุย เนี่ย จูด้ง บุญเอ๋ง ตัวพวกเนี้ยซึ่งการได้รับจะยากมากกว่าพวกขุนพลที่โอกาสออกอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าเราได้ขุนพลพวกโอกาสออก ศูนย์จุดเก้า แนะนำว่าให้เก็บไว้เล่นได้เลยนะครับ บางตัวก็จะมีบทบาทไต่หอ ตะลุยดัน ตีบอส อะไรประมาณนั้น อย่างเช่นถ้าเราได้ริปโป้มา ถึงแม้ว่าจะเป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นยาก และเราต้องหาสร้อยจุติที่ยากมาก แต่เราอาจจะเอามาเก็บเลเวลไว้ก่อน หรือถ้าเราได้กุยแก กุยแกเนี่ยก็จะมีธนูไฟที่สามารถเอาไปฟาร์ม monster รอบนอกได้ ฟาร์มได้ง่ายขึ้น ก็เราสามารถเล่นได้เหมือนกัน ฉะนั้นในส่วนของการสุ่มขุนพลอาจจะไม่ต้องซีมาก ซีหลักๆไปที่วิญญาณขุนพลน่าจะดีกว่า แล้วก็จะเป็นในส่วนของอาวุธพิเศษ หรืออาวุธเฉพาะของขุนพลนั้นๆ แน่นอนเชกเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นตั้งไปกับหวังอี้เขาก็จะเพิ่มโอกาสการออก ส่วนอาวุธที่ได้ยากก็จะเป็นพวกซูเมอี้ริปโป้เตียวฮุยอะไรพวกนี้ครับ จะได้ยากมากกว่าขุนพลแบบปกติ นอกจากนี้เราก็ต้องมาดูที่ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือเต้า เต้าเนี่ยจะมีร้านค้าทองคำแล้วก็สร้อยจุติ สร้อยจุติ ในกรณีที่เรารีได้สร้อยโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าดีมาก บางทีเล่น ไอ ดี นั้นไปได้เลยนะ แล้วค่อยไปเปิดสุ่มหาขุนพลอีกทีนึงก็ได้ หรือว่าถ้าเราได้สร้อยตั้งไปมา อันนี้ก็แจ่มเลย เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเราต้องเติมจากแพ็กเกจแบบพิเศษ อย่างแพ็ค เก้า สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ อันเนี้ยเราก็จะได้รับกล่องของขวัญตั้งไป ซึ่งจะได้ของทุกอย่างรวมทั้งอาวุธแบบพิเศษสร้อยคอตั้งไป ดาวตั้งไป จิตตั้งไป ได้ครบครันเลยนะครับ แล้วก็ในการรีแบบนี้เขาก็จะมีของรางวัลจากตรงนี้ด้วยนั่นก็คือทั่วไปให้เราได้รับพาหนะครั้งแรกจากขุนพล เอาขุนพลออกต่อสู้ ใช้แต้มทักษะ ใช้แต้มคุณสมบัติดำเนินการต่อสู้คบหาเพื่อน ร่วมกลุ่มครั้งแรกเข้าร่วมกองทัพ เราก็จะสามารถได้รับของรางวัลทั้งหมดในภารกิจมือใหม่นะ แต่ในกรณีที่เราจะเล่นมาเพื่อรีโดยเฉพาะ เราก็ต้องไปทำการสร้างตัวละครมาก่อนปุ๊บเขาจะมาอยู่หน้านี้ใช่ไหมครับ เราก็กดไปนิดนึง quest โดยรวมแล้วอาจจะใช้เวลาทำไม่นานแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะเราเล่นแค่ถึงเลเวลสามก็พอ ส่วนใหญ่ในช่วงแรกอ่ะเขาก็จะให้เรากดตาม quest อยู่แล้วตามภารกิจ เราก็กดไปกดไปนะครับพอมาถึงแบบนี้ก็กดไปต่อ เน้นทางด้านขวาเข้าไว้ บางคนเนี่ยอาจจะเปิด สิบ ยี่สิบ จอก็ว่ากันไปนะครับ เราสามารถใช้บัญชี Grace ในการเล่นได้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนอีเมลก็ได้นะครับ แต่สร้าง Emulator มาหลายๆอันจะ work มากกว่า มันจะง่ายต่อการที่เราจะรี และเมื่อเรามาถึงปาโต้ยาวตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็กดตีไปก่อน แล้วก็ทำการจับนะครับ ในส่วนของการเลือกปาโต้ยาวตามธาตุ อันนั้นแล้วแต่นะ ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ เราจะสามารถเลือกธาตุไหนก็ได้ ไอในส่วนนี้ไม่ต้องไปซีมากนะครับ สร้างตัวละครอย่าลืมเปลี่ยนธาตุตัวละครก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราเล่นไปแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากเปลี่ยนธาตุอาจจะต้องเสียทอง มันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เลือกธาตุก่อนสร้างตัวมา เมื่อเรามาอยู่เมืองนี้เรียบร้อยใช่ไหมครับ อาจจะไปคุยกับ เอ็น พี ซี อีกสักนิดนึงก่อนที่เราจะมาเปิดสุ่มก็ได้ เพราะว่าภารกิจเขาจะให้เราคุยตัวนี้เลยครับ เราก็ตอบ สาม สาม แล้วก็สองนะครับ เลือกแบบนี้ อ่าสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ เรียนรู้ skill นะครับ กดบวกกดยืนยันนะครับ แล้วก็กดเอามาใส่ช่อง แล้วก็เข้ามาตรงนี้เลยครับ จดหมายรับก่อนนะ จึงเมื่อรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่สวัสดิการ แล้วก็ล็อกอินประจำวันนะครับ เลือกในส่วนของล็อกอินสะสมนะครับ ตรงนี้เราจะได้รับตั๋วห้าใบ แล้วก็มารับตรงนี้นะครับ รางวัลการล็อกอิน เราจะได้ตั้งไปกับเหรียญวิญญาณ เนี่ยแหละที่เขาจะเปิดสุ่มกันก็เปิดสุ่มกันตรงนี้ เพราะว่าถ้าทั่วไปอ่ะมันต้องไปทำ quest ก่อน สุ่มโกงสุ่มก้าสุ่มขุนพลดำเนินการนู่นนี่นั่นนะครับ ค่อนข้างหลายหลายอย่าง แล้วต้องนั่งจับขุนพลด้วย จากนั้นนะครับเราก็เข้ามาที่กระเป๋าเลือกใช้งานพวกกล่องพวกนี้ให้หมดได้เลยนะครับ มันจะได้รับทอง อันนี้ได้รับ costume นะครับ แล้วก็จะมีกล่องนี้ที่จะได้รับบัตรสุ่มขุนพล บัตรสุ่มอาวุธพิเศษ และก็เหรียญวิญญาณ แล้วก็มีหีบบางคนเนี่ยเขาอาจจะไปสุ่มยุทธภัณฑ์หาห้าดาว แล้วเป็นระดับสีแดง ยุทธภัณฑ์เนี่ยก็จะมีแยกเป็นระดับนะครับ มีสีเทา สีเขียว สีฟ้า สีชมพูนะครับ แล้วก็สีแดง สีแดงเนี่ยจะเป็นขั้นที่สูงที่สุดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้อันไหนมาเนาะเราก็อาจจะลองลองเปิดดูก่อนว่าเราเกลือหรือเปล่า อันนี้ผมได้สามดาวนะครับ กดใช้บีกอ่ะแล้วก็กดได้ของสายโจมตีมากดใช้บีกปึ้งได้เขียว อันนี้เรียกได้ว่าเกลือนะฮะ แต่เกาะเท่อยู่ ยุทธภัณฑ์พวกนี้มันเท่อยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็มาทำการจับสุขสันต์จากตรงนี้เลย แล้วก็เปิดสุ่มไปปุ๊บ ลองดูว่าเราจะได้อะไรนะครับ ถ้าเป็นกรอบสีทองนั่นก็คือวิญญาณม่วงนะครับ อย่างเงี้ยวิญญาณม่วง ถ้าเป็นกรอบสีฟ้ามันจะได้เป็นตัวสีฟ้านะครับ ส่วนสีม่วงเราจะได้ไหน ลองดู นี่ครับเล่าปี่เห็นไหมเล่าปี่อย่างที่เกริ่นถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ แต่ skill อาจจะแตกต่างกันไปแล้วก็ธาตุไม่เหมือนกันก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดสุ่มอีก ห้า ครั้งก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูวิญญาณได้สีม่วงมา ได้สีม่วงนี่ต้องไปสุ่มขุนพลลุ้นอีกทีนึงนะ ไม่ใช่ว่าเราจะเล่นได้เลย แต่บอกเลยว่าสีม่วงหายากอยู่ ในกลุ่มก็มีปล่อยกันอยู่ด้วยนะครับอ่ะเรามาดูที่วิญญาณ แล้วก็มาดูที่วิญญาณตรงนี้อ่าเป็นธาตุดินนะครับอย่างเกลือ คือถ้ามีพวกสกง skill อี เอ็กซ์ หรือธาตุอื่น ผมว่าน่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะครับแต่ธาตุดินเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงนะ เพราะว่าต้องไปหาตัวละครขุนพลที่เป็นธาตุดินเอามาเล่น แล้วเหมือนมันมีค่อนข้างน้อยด้วยนะครับช่วงแรก ส่วนใหญ่เขาก็จะไปใช้พวกธาตุแสงธาตุมืดกันซะมากกว่า ต่อมาเราก็มาเปิดสุ่มกาชาขุนพลจากตรงนี้นะครับ คือมันต้องสุ่มในสุ่มในสุ่ม แล้วก็ในสุ่มอีกทีหนึ่งอ่ะ อันเนี้ยน่าจะมีธาตุมืดหนึ่งตัวแล้ว แล้วก็สีเขียวตรงนี้นะครับ ลองลุ้นดูบุญเองกรอบสีทองอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นขุนพลที่มีอีกระดับขั้นหนึ่งนะครับ เป็นปกติ แต่ส่วนมากจะย่อยทิ้งอยู่แล้ว พวกนี้แยก แล้วก็กดตรงนี้ตั้งไปนะครับ ถ้าเป็นสีขาวก็จะเป็นหวังอี้ โจเจียงนี่ถือว่าดีนะครับ โจเจียงใช้ได้อยู่ เป็นหนึ่งขุนพลที่โอเค ต่อมาก็มาทำการสุ่มอาวุธจากตรงนี้นะครับ ก็กดสุ่มป้าย อาวุธก็แน่นอนนะครับ ต้องเลือกดูเหมือนกันว่าเราจะได้ของตัวละครไหนมา อ่ะ อันนี้จี้ผิง นี่ล่ะ สวีไฉอืม อันนี้แฮหัวตุ้นนะครับ ของดีนะแฮหัวตุ้นได้ยากอยู่ อันนี้ของเบ้ง คืออาวุธมาดีอยู่นะครับ เพราะว่าโอกาสการได้รับพวกอาวุธของเบ้งอ่ะมันได้น้อย นี่เลยครับ ศูนย์จุดเก้า ได้น้อยแต่ก็ได้มานะ <laughs> ต่อมาเราก็มารับที่ค่าความสำเร็จจากตรงนี้นะครับ นิดนึงจับสุขสันต์มันจะได้ตั๋วเพิ่มมาอีกหนึ่งใบ เราก็ไปจับขุนพลเพิ่มนะครับ จากตรงนี้ผมลืมเปิดที่เหลือก่อนหน้านี้ใช่ไหมอันนี้ได้สีฟ้านะครับเตียนอุ้ยนะครับอารุน่าจะบักแล้วล่ะกล่องนะเฮ้ยอันนี้ของดีกวนอิงผิงเตียวเซียนนะครับมาแล้วก็มาที่เตาต่อจากตรงนี้เตาเนี่ยเราจะไปรีหลักๆเลยก็คือจะเป็นสร้อยนะครับ แต่เราจะเลือกแยกย่อยอันที่ไม่ได้ใช้ก่อน อย่างเช่น ตัวเนี้ยไม่ได้ใช้เตียนอุ้ยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับทำการแยกไปแบบนี้เพื่อเอาแต้มชิ้นส่วนขุนพลแล้วก็เข้ามาที่ร้านค้าทอง เพื่อทำการเลือกดูสร้อยสร้อยตัวละครที่ได้เล่นอ่ะตัวนี้พอเล่นได้นะครับ แต่แน่นอนนะครับส่วนมากก็จะเป็นสร้อยจุติขุนพลอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ ต้องเป็นตั้งไปลงมานะครับถึงจะดี ส่วนถ้าเรา refresh เจอหวังอี้เราก็อาจจะต้องเก็บไว้ก่อนนะครับประมาณนั้นปึ้มมีไหมมีไหมรู้สึกว่าค่อนข้างเกลือนะครับอ่ะ refresh อีกรอบนึงโลซกมาเลยนะเฮ้ยมีของโจเจียงโจเจียงนี่ได้อยู่นะครับมีหลิวปาด้วย แต่ถ้าเป็นม้าชงม้าเฉียวนี่น่าจะ work กว่านะครับแล้วก็รีไป อันนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วนะครับไม่มี <laughs> นี่แหละ แค่นี้เราก็ทำการเล่นใหม่ได้เลย แล้วส่วนถ้าถามว่าเราสามารถเล่นไปได้เลยไหมเอาจริงๆก็สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่าของแจกเขาก็จะมีแจกตามทาง แจกนิดแจกหน่อยแจกน้อย แต่อาจจะไม่ได้ของที่เราต้องการสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราเปิดสุ่มก่อนในช่วงแรกก็จะดีกว่าตรงที่เราอาจจะหาสร้อย หาของหาพวกวิญญาณสีม่วง เพราะวิญญาณสีม่วงเนี่ยผมว่าสำคัญเป็นอันดับต้นๆแล้วนะ จากที่ผมเปิดสุ่มมาเนี่ย ไอ ดี ที่เล่นไปแล้วเนี่ยได้ยากมาก หรืออย่าง ไอ ดี ที่เล่นในช่วง ซี บี ที นะครับ การที่เราจะเปิดให้ได้วิญญาณสีม่วง ยากมากไม่แพ้กันนะครับ แล้วเขาก็จะมีราคาค่อนข้างสูง ถ้าเราไปซื้อผ่านเว็บไซต์นะครับ หรือไม่งั้นถ้าเราไปทำ quest มือใหม่ อันนี้เราก็ต้องมานั่งลุ้นอีกว่าเราจะได้รับหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอรับมาตรงนี้เพิ่มเติมก่อนจิบจิบอ่ะมีของแจกนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จำนวนครั้งที่ตายเดี๋ยวต้องตายห้าครั้งใช่ไหมแล้วก็จำนวนการ์ดในบันทึกเก็บเดี๋ยวก็ต้องไปหาตรงนี้เพิ่มเติมของรางวัลมือใหม่เอาจริงๆแล้วแจกเยอะมากนะครับ แต่ได้หรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งผมขอละวิญญาณสีม่วงสักตัว มาไหมและยิ่งผสมบอกเลยนะ ยากไปอีก เนี่ยแหละครับ ปกติ แล้วก็มาจับคุณพลหาตัวละครที่ใช้ เอ้ย ย่อย มาไหมธาตุดิน ลูกขาเฮ้ย คงเบ้ง มา คงเบ้ง แต่อาวุธอยู่อีกอดีหนึ่งนะ <laughs> ผสมเข้าไปนะครับ หยางชิว หมดแล้วไหมน่าจะหมดเรียบร้อยนะครับ นี่แหละสำเร็จรูปแบบความเกลือ แล้วก็มาเปิดกล่องสุ่มจากตรงนี้ ใช้ไปครับ ปึ้ม ยุทธภัณฑ์ นี่ห้าดาวเลย โอ้โห หีบยุทธภัณฑ์ห้าดาวแบบสุ่ม ส่งไปต้องมาแล้วไหม ขอเป็นเซต เอส พี อ้าว เอส พี ห้าดาวสองอันด้วย แม่ แบบนี้ก็ต้องมาแล้วล่ะ สีแดงนะครับ ขอเป็นชุดใช้ไปก่อนหนึ่งอัน ถุงมือ เอส พี นะครับ แล้วก็ใช้ไปอีก เหมือนจะได้ถุงมือแดงหรือเปล่านะตะกี้นี้ เฮ้ย ถุงมือแดงนะครับ แต่ใส่ได้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ ปกตินะครับ ส่วนอันนี้ชุดก็ เอส พี ได้อยู่นะครับ พอใช้ได้ ถือว่าดวงแย่ในส่วนของวิญญาณ แต่ดวงดีสำหรับอุปกรณ์สวมใส่ ถึงแม้ว่าจะได้ชุดสีฟ้ามาก็ตาม แต่เป็นห้าดาวนะ ก็สำหรับ part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับ มาแนะนำแนวทางในการเลือกเปิดสุ่ม ว่าเราควรจะต้องเปิดหาตัวไหนดี หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ